สวัสดีครับ ชื่อนายนิรวิทย์มูลเกต อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับสามครับ เลขที่เจ็ดวันนี้จะมาท่องคำอุปสรรคและปริมาณฐาน คำอุปสรรค เอ็กซ์สิบยกกำลังสิบแปด เพตาสิบยกกำลังสิบห้า เทระสิบยกกำลังสิบสอง จีกะสิบยกกำลังเก้า เมกะสิบยกกำลังหก กิโลสิบยกกำลังสามโตสิบยกกำลังสอง เดคาสิบ เดชิสิบยกกำลังลบหนึ่ง เซนติสิบยกกำลังลบสอง มิลลิสิบยกกำลังลบสามโลสิบยกกำลังลบหก นาโนสิบยกกำลังลบเก้า พิโกสิบยกกำลังลบสิบสอง เฟมโตสิบยกกำลังลบสิบห้า อัตโตสิบยกกำลังลบสิบแปด ปริมาณฐานมวลมีหน่วยเป็นกิโลกรัม ความยาวมีหน่วยเป็นเมตร เวลามีหน่วยเป็นวินาที กระแสไฟฟ้ามีหน่วยเป็นแอมแปร์ อุณหภูมิมีหน่วยเป็นเคลวิน ปริมาณสารมีหน่วยเป็นโมล ความเข้มของการส่องสว่างมีหน่วยเป็นแคนเดลา ปริมาณเสริมมีสองปริมาณ หน่วยที่ใช้วัดมุมภายในวงกลมมีหน่วยเป็นเรเดียน หน่วยที่ใช้วัดมุมภายในทรงกลมมีหน่วยเป็นสเตอเรเดียน ขอบคุณครับ